คุณจิราพร ผลทามูล ขอบคุณศูนย์ซ่อมมาตรฐาน รวมมิตรออโต้เทค เออสุดยอดครับสุดยอดเลย ขอบคุณครับรวมมิตรออโต้เทค ขั้นนี้เป็นน้ำมวลกระมู รวมมิตรนี่ไหม อาประมือให้กับบั้งไฟเอสวยงามวัดใต้ศรีมงคล สวยงามครับสวยงาม เอาเครื่องดื่ม โสมฮีโร่ ขอบคุณไทยวัสดุขอบคุณโกมันเฮาขอบคุณบริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัดขอบคุณกระทิงแดงขอบคุณเครื่องดื่ม โสมฮีโร่ขอบคุณทางด้านโตโยต้ายโสธรสุวิทย์ธรรมการไฟฟ้าธนาคารธกส นะครับ ขอบคุณผลิตภัณฑ์มาม่า ขอบคุณบริษัทอีซูตั้งปักยโสธร ขอบคุณเครื่องดื่มโคคาโคล่า บริษัทพรวิทยากรุ๊ป ธนาคารกรุงไทย ตอนนี้เมื่อกี้ผมเห็นไมค์เมนเนสมา ยูทูบเบอร์ต่างชาติ มีคณะบั้งไฟเข้าร่วมด้วยเดี๋ยวไมค์เมนเนสถ้าอยู่แถวๆนี้ มาโชว์ตัวหน่อยครับยูทูบเบอร์ระดับโลก วันนี้อยู่ที่ยโสธรไมค์เมนเนส และวันพรุ่งนี้ไมค์เมนเนสมีบั้งไฟจุดด้วย เคลื่อนเข้ามาเลยครับอำเภอ เมืองยโสธร
ยโสธรค่ะ
พ่อใหญ่ในอำเภอผมไปไหนแล้ว <laughs> ในอำเภอวิเชียร ทีมงานอำเภอเมืองยโสธรขอเสียงหน่อยแล้ว ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านวันนี้มากันครบ อำเภอเมืองเคลื่อนมาเลยครับเคลื่อนมาเลย
ค่ะวันนี้นะคะก็มาร่วมประกวดด้วย
นำโดยท่านวีรวัฒน์แก้วกอง เป็นตัวแทนท่านในอำเภอ นางรำอำเภอเมืองเคลื่อนมาครับเคลื่อนมา นางรำมาอยู่เสือ นะพิธีกรยังไม่อีกลูก โอเคหยุด กรรมการให้คะแนนอยู่ตรงนี้ กรรมการให้คะแนนอยู่ตรงนี้ลูก โอเคลูก เราจะประกวดกันเพราะฉะนั้นกรรมการต้องเห็นนางรำ ขออนุญาตท่านผู้ชมครับถอยนิดนึงครับถอยหลังนิดนึงครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับถอยหลังนิดนึงครับให้อำเภอเมืองได้โชว์สวยๆ เอาพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับอำเภอเมืองยโสธร
สาธุเด้อ พวกผู้ขาขอนบนอบน้อมยกมือไหว้พญาแถน เน่าอยู่แดนวิมานสวรรค์เมืองฟ้า โปรดได้แล่หลิงลำประซากรเศร้ายโสธร พากันมาพร้อมพำล่ำเซิงถวายพอ ขอฝนให้เพียงพอ เท่าแตกบ่องอกงามเต็มทง ทั้งพฤกษาใหญ่น้อย ซุ่มน้ำทั่วถึงในถอนสาธุ
เสียงเพลงเสียงเพลงที่เปิดดังๆลดเสียงนิดนึงให้นางรำได้โชว์ก่อนครับ ท่านที่เปิด เปิดเพลงดังๆลดลดเสียงลงนิดนึงครับให้อำเภอเมืองโชว์ก่อนครับขอบพระคุณครับ เจ้าหน้าที่ช่วยดูลดเครื่องเสียงให้ลดเสียงก่อนนิดนึงครับตอนนี้ อำเภอเมืองไม่ได้ยินเสียงเลยครับลดเสียงลงก่อนครับลดเครื่องเสียงครับ
สาธุสา วันทากาบาย สาธุสา วันทากาบาย ถวยเทพไทยองค์พระยาแทน ถวยเทพไทยองค์พระยาแทน สถิตทั้งแดนวิมานสันฟ้า ทั้งแดนวิมานสันฟ้า พวกผู้ข้า พร้อมทำหญิงชาย พวกผู้ข้าพร้อมทำหญิงชาย เสริงถวายขอฝนฟ้า พอเพียง
เสิงถวายขอคนฟ้าพอเพียง
ส่งสำเนียงไปนำลำเสิง
ส่งสำเนียงไปนำลำเสิง
ตุ่มเปิดบังพังคาดกองเสงการ
ตุ่มเปิดบังพังอาดกองเสงการ
ขอลำพันเรื่องอีสานเฮาแน่
ขอลำพันเรื่องอีสานเฮาแน่
สู่พ่อแม่พี่น้องป้องไป
สู่พ่อแม่พี่น้องป้องไป
ขอบรรยายถึงความเก่าแก่
ขอบรรยายถึงความเก่าแก่
พ่อและแม่สืบทอดต่อกัน
พ่อและแม่สืบทอดต่อกัน
แนวสำคัญนิดสิบสองของสิบสี่
แนวสำคัญที่สิบสองของสิบสี่
ผู้กันดีคือฮีสิบ